เอาดิเอาดิเอาแม่งดิเนี่ยเห็นปะ ตรงป่าตรงกลางเนี่ย
เฮ้ยใครมันเปิดเหี้ยอะไรวะเหี้ยแม่ เฮ้ยมึงเปิดเหี้ยอะไร บอสไหนบอส
ไม่เห็นนะ
เฮ้ยเปียกมึงหิวของปะเนี่ยไอ้เปียก
ของเต็มไอ้เปียกโคเบต้าน้องชาย ตายตายตายอีกตายอีกตายอีก
ตรงไหนวะตรงไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเออเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครใครเปิดเพลงเฮียอะไรเอ้า
สวยพี่สวยสวย
เฮียคนลงเต็มเลย
พี่พี่ผมเกิดมานะผมเกิดมานะตรงตรงตรงไอ้หลังคา เลขเลขสิบสี่เลขสิบสี่เลขสิบสี่
สามหกไปครับสามหก
ไหวไหม
ตีรับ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 ตี
เฮ้ยมีคนอยู่ข้างล่างบ้างปะเนี่ยเฮียเล่นอยู่บนหมดเลยเนี่ย
หน้าผมเต็มเลยวะ
ว่าเหมือนโดนล้อมเลย
เออผมว่ามันโดนล้อมเลยตอนนี้
โดนล้อมเลยอ่ะนั่นแหละแคมป์ไงเราแคมป์อยู่เปล่าแค่นั้นเอง
ที่มาต้องตีมาตีมา
บ้านสองชั้นมีบ้านสองชั้นมีตัว
เฮ้ย
เฮียใครคอมเกือบตายสัตว์
โรงพยาบาลมีนะโรงพยาบาลมีโรงพยาบาลมีโรงพยาบาลมี
บ้านสองชั้นเยอะมาก
มาดันไม้
อู้
ตายตายโอ้ห่วยปืนแม่งไอ้เหี้ย
พี่ยิงผมได้สองพี่
พี่กำลังล็อกอยู่
ตายตายตายตัวนึงตายตัวนึง
เอาผิดตัวไอ้ป่วย
สวย
สวยคมมาก
ตาย ตายก็ลงมาข้างล่างเฮ้ยมึงลงมาแคมป์ข้างล่างน้องดีแบ่งบ้างบ้างดิ
ลงล่างเล่นข้างล่างเล่นข้างล่างให้
เออ
L S L S
เฮ้ยเอ้า
ตายหนึ่ง
เอ้า
ไอ้เหี้ยข้างล่างข้างล่างเอาเลย
มันมาจากไหนวะ
ตรงไหนวะ
ใต้ตีเลยใต้อยู่อยู่ในอยู่ในโพลิสอะอยู่ในโพลิสอะ
กระไมกระไม
ไอสัตว์ได้ได้มันมาไอ้คุย เจอกันหน่อย
นี่มึงแตกนะมันบอกมึงแตกนะ
เฮ้ยกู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 บอสบอสบอสมาบอสมา
นี่หว่า
บอสหาตัวดิหาตัวดิ
ไอโพลิสตัวหนึ่ง
เฮ้ยมันดันมาแล้วสองชั้นดันมาแล้วเห็นไหม
สองชั้นนำมาแล้ว
เอ ดับเบิลยู แตก
แตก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 
ได้กูได้กูได้
เฮ้ยสไนแตกสไนแตก
เก็บเล่นเลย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 เก็บเล่น
เฮ้ยอันนี้ผมนะอันนี้ผม
เล่นเลยเล่นไปเลยเล่น
เอาดิเอาดิบอสบอสหลังบอส
กูเองกูเองกูเอง
ไอ้เหี้ย
ดันมาแตกแล้วนะ
แม่งลู่ทีเดียวตายเลยสัตว์
อู่ตรงอู่
เฮ้ยมึงมึงตั้งใจเล่นดิมึง
เออมาแล้วมาแล้ว
บอสช้าบอส
กูกูตาย
ตาย
สวย
บอส
ไอ้ฮาตัวมึงมาเหรอ
สไนไหนอ่ะ
เออแต่กูไม่ได้อยู่ที่ไง
ใครใครเป็นหัวตี้ใครเป็นหัวตี้อะ
ผมผมหัวตี้
เลขเลขสามห้าสามห้า
เลขหกบอส
เลขสามห้าเลขสามห้าสามห้าสามห้า
โอ้พนายกูตาย
คุณสไนแตกไหนอ่ะเพื่อน
ยิงเข้ามา
ที่ผมอยู่ที่ผม
เล่นมาเล่นมาเล่นให้บอล
เล่นมาเล่นมาเล่นมาบอสเล่นเลยบอสเล่นเลย
โอ้โหวิกฤตละ เฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิเอาแม่งดิเนี่ยเห็นปะ ตรงป่าตรงกลางเนี่ย
เฮ้ยใครมันเปิดเหี้ยอะไรวะเหี้ยแม่ เฮ้ยมึงเปิดเหี้ยอะไร บอสไหนบอส
ไม่เห็นนะ
คนดีอ่ะ เจ็บเจ็บเจ็บ
บอสหาดิ
หลังมาร์เก็ตนะเมื่อกี้เห็นตัวนึง
โอ้ยยิงแตกเฉยเลยสัส
เออมันก็มีตายกันบ้าง
เออ
วิ่งมาได้ไหมพี่หมึก
ได้ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้
ล็อกให้อยู่ล็อกให้
สวยสวยสวย
หูบอส
ตรงโพสนะตรงโพสนะตรงโพสมานะ
เห็นปะ
โคตรมาลน
ตีหน่อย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 
ตี
เลขเลขอะไรเลขอะไรพี่
อ่าเลขสามสองสามสอง
กูคัมบาร์กูกลับมาละ
มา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 เดี๋ยวตาก็มาตาก็มาตีครับตีมีปัญหาสวัสดีครับทุกคนนะ
ดูด
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาคอให้อยู่วิ่งมาคอให้อยู่แตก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 
สวย
สวยสวยสวย
เฮ้ยแสดงมา
เฮ้ยใครยิงวะ
วิ่งโดนลูดไอ้เหี้ย
ตรงไหนตรงไหน
บนสองชั้นบนสองชั้นบนสอง
พี่พี่เก็บของนะพี่
ตีหน่อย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 
เก็บเก็บอะไรได้เลย
ห้าสิบ
ยังยังยังไม่ตาย
เลขสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ด
เฮ้ยของเต็มของเต็ม
เลขห้าสิบนะ
โอ้โหของเต็ม
เลขอะไรนะเลขอะไรนะ
ปล่อยเปียกมึงหิวของปะเนี่ยไอ้เปียก
ของเต็มไอ้เปียกโค้ชเบต้าน้องชาย
เก็บไม่ได้
มันก็ได้เล่นด้วยน้องเดี๋ยวมันก็ได้เล่นเฮ้ยสวยสวยคิงสวยมันโค้ชเบต้าอยู่
มีตรงกูมีตรงกูคนนึง
ระวังนี่เรา
เฮ้ยโดน
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอ้โหโอ้โหตาย
โอ้สวย
ตาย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 
เฮียฟาร์มาไม่ยิงอย่างมันเลยไอ้เฮีย
ของของของกูแตกกูแตก
ยิงมาอย่างเลยนะหน้าโพสหน้าโพสมันยิงมานะเมื่อกี้
มึงดูไอ้เปียกไอ้เปียกมีทนายป้าในตัวมั้งเปียก
ไม่มีพี่ไม่มีบอสถืออยู่
ที่ผม
โอเคสวยไปเล่นไปเล่นไป
มาละมาละมาละ
เฮ้ยมึงเช็คหัว
ตายตายตาย
เออใครมาร้องเพลงวะไอ้เฮีย
อุ้ยเฮียไมค์คิงอย่างแตก
บอส
มาโคใช้ได้ไหมครับใช้ได้ครับใช้ได้แต่ผมไม่ไม่ไม่ใช้ผมไม่ใช้
สี่สี่แถวสี่สี่สี่
บ้านบ้านตรงกันมีนะบ้าน
ตีหน่อยตีหน่อยตีหน่อยเล่นเล่น
เฮ้ยระวังตายระวังตายลงมาเล่นได้นะ
ได้ได้ได้
ไม่ผมเล่นข้างล่าง
ไอ้เฮียจะตายสัตว์
ตายได้ตายได้ตายได้นะ
วิ่งมันมา
สามเลขที่สาม
ตรงไหนด้านหน้า
หน้าหน้าหน้าสีแดง
หน้าตรงต้นไม้ไม้อะต้นไม้แตก
มามามาเล่นให้
แตกแตกแตก
สวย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 
ตำรวจมีตำรวจมี
ไอ้ตีหน่อยตีหน่อยผมเองผมเองต้นไม้อ่ะ
เฮ้ยตีตีไหนเนี่ยเออบอสตีไป
สองตายพี่ยาวตายแล้ว
ตายตายตายอีกตายอีกตายอีก
ตรงไหนวะตรงไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครใครเปิดเพลงเฮียอะไรเอ้า
ตาย
ตีหน่อยตีหน่อยเลขสี่เลขสี่
เฮ้ยโอ้โห
คนยิงมาอย่างหลัง
ตอนตอนนี้ให้เป็นหัวตี้บอสหัวตี้เหรอ
ไอ้บอสไอ้บอสไอ้บอสเป็นหัวตี้อยู่
มาเก็ตหน้ามาเก็ตหน้ามาเก็ต
มาไปตายดิ้นแม่งเลย
หิวเกินไปหน่อย
ไหวแล้ว
เออดีเลยพี่พี่คุมให้พี่คุมให้ดีเลยดีเลยดีเลยเดี๋ยวคุมให้
อะไรเก็บแตก
เยอะของแตก
เอ้า
เยอะเลย
กูเกิดตำรวจกูเองกูเองนะกูเกิดตำรวจนะกูเกิดตำรวจนะพี่หน่อยได้ป่ะพี่หน่อยได้ป่ะ
เยอะมากเลย
ใครเป็นหัวตี้
นี่หน่อยยี่สิบสองยี่สิบสอง
บัสบัสบัสไปหัวตี้บัสไปหัวตี้อยู่
บัสยี่สิบสองยี่สิบสองยี่สิบสองพี่
สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ด
พี่เป็นเก้าสิบ
โอ้ยเย็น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 
จริงเปลี่ยนเหรอเปลี่ยน
พี่เป็นเก้าสิบเฮ้ยใครเป็นหัวตี้
มีคนมาล้วงมีคนมาล้วง
ตาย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 ตัวยิงพี่เป็นตาย
ไอ้มึงมึงนี่ได้ป่ะมึงยี่สิบสองพี่ตำรวจมึง
เล่นกันนะพี่เล่นกันนะ
ยี่สิบสองยี่สิบสองยี่สิบแล้วยี่สิบ
เห็นแล้วแล้วแล้วตีแล้วตีแล้วพี่
สวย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 มาดิสัตว์มาดิมาดิใครใครใครทำน้องกู
มาละมาละ
เล่นอะไรกันบ้างบอกนะเล่นอะไรกันบ้าง
โดนที่ไหนโดนที่ไหน
ไอ้บ้านนั่นบ้านสองชั้นเฮ้ยมีคนขับรถมา
ใส่กระโปรงเล่นในเด็กขี้อ่ะ
เอาเอาแล้วเป็นครัวอะไรสัตว์เหี้ยบุหรี่
เสือก
ไอ้มึงอยู่ไหนน้อง
เสือกเหี้ย
เจมมีคนรู้อยู่ใครอ่ะไอ้โบ้ไอ้โบ้ไอ้โบ้ตรงนู้นตรงนู้นตรงตรงต้นไม้ใหญ่
ไอ้เหี้ยใครมาเดินอยู่ใกล้กู
หลังคาไหนหลังคาไหน
ราคาไหน
บนหัวบนหัวใครว่าหน้ากูเนี่ย
โอเคโอเค
หลังคาไหนพูดดิ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มึงพูดดิหลังคา
โอ้กูตายไอ้เหี้ย
โอ้กูแตกอุ้ย
ย้ายไปไปไปพรีเมียมไหมพี่ไปพรีเมียมปะ
พรีเมียมปะ
ไปดิไปดิได้หมดได้หมดปะ
ซื้อของได้ด้วย
เอาไปดิไปไปไปดิ
เฮียกูแตก
เข้าคิวก่อนไหมเข้าคิวไหมเข้าคิวไอ้ไอ้จ่อยก่อนไหมจะได้แบบไม่ต้องเตียนอ่ะ
เอาเดี๋ยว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 เข้าไงอ่ะมันเข้าไงอ่ะกดอะไรอ่ะ
ต้องกดเข้า
ตรงตรง community
อ่ะ
clan ข้างบนพี่
แล้วไหนชื่อชื่อจ่อยชื่ออะไรอ่ะ
อ่ะ
เอ็ม เค จี เจ
เอ็ม เค จี
J
จี เจ อ่ะ จี เจ
อ๋อเจอแล้ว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 
อ่าจอยเข้าเลยจอยเข้าเลย
ไหนวะ เอ็ม เค จี ศูนย์ไม่เห็นมีเลยอ่ะ M K G อะไรนะ
จี เจ พี่
ขอเข้าไปแล้วขอเข้าไปแล้ว
Wake up
ของก่อนไอ้เหี้ย
ทำไมไม่เห็นมีวะ
ไม่ไม่พี่เลื่อนเอาดีพี่เลื่อนเอาดีชื่อสีแดงเนี่ยพี่พี่เลื่อนเอาดีพี่ไปพิมพ์ทำไมอ่ะพี่พี่ยก
ไหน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 
เดี๋ยวผม
ไอโจอ่ะโจเป็นคนสร้างอ่ะโจ J O E อ่ะเป็นคนสร้าง
ไหนคนไหนชื่ออะไรบ้างเนี่ยโอ้โหคนขอเข้าอย่าง
ไม่เห็นมีเลยวะ
อ่ะชื่อชื่อแคนมัน A อ่ะเจอยัง A S O D อ่ะ